สวัสดีกันด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม pubg โมบวยหัวคายโมบายหัวควย และวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ อย่างที่โผล่ในเห็นในหน้าจอนั่นแหละ แล้วเราไปดูตอนเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะครับ มาอยู่กันที่เริ่มเกมละ เอาเลย เราจะเล่นอย่างเต็มที่และความสามารถที่เรามี เพื่อให้ท่านผู้ชมมีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ วันนี้เราจะเล่นสักสองตาก็พอ เหมือนเขาเห็นเหี้ยถึงแก่กรรมเลย นี่ชุดฟ้าแม่นจริงๆเลยนะครับ มันเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างตกลงมา หืมหืม หืมหืม กำแพงไม่มิดหรอกลูกตะกั่วมันมีพิษเว้ย เอาเอาเอา ทำเป็นได้ปืนแรงแล้วโหด นี่กระโดดอย่างสเตน เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เอาล่ะผมจะเล่นอย่างเต็มที่มาบุกทำไมถึงนี่นะ ปืนเหี้ยอะไรทำไมแรงจังเลยวะก็ปืนชนิดเดียวกัน หนีไปแล้วเหรอ เอา กวนส้นตีนไอ้เหี้ย จะทำเป็นโหดกันให้มากพวกมึง อือทำไม ทำไม เล่นลุมไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูยิงระยะนี้แหละ ไม่ออกไปแล้ว กวนส้นตีน อืม ทำไม ทำไม อย่ามาส่องไอ้เหี้ย กูไม่ให้ส่อง เล่นแบบกระเทยไม่ชอบ หืม หืม ทำไม แสบไปดิ แสบไหมล่ะ แสบไหมล่ะ พยายามเอาจุดศูนย์กลางเป็นที่เล็ง เราจะเก่งขึ้น มองตามจุด จุด แล้วก็ยิง โอ้โห ใกล้เกินนะครับ ทำไม ทำไม ขี้เบี้ยวไอ้ควาย รีโหลดไม่ทันหรอก โห แม่นชิบหาย อ้าว แล้วปืนเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันดีดขนาดนี้เนี่ย กูได้น้อยสุดเลย เดี๋ยวต้องไปตั้งค่าใหม่แล้วไอ้เหี้ย ทนไม่ไหวหรอก อะไร
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Watch out. Killing spree for the red team.
ไปเลย พร้อมแล้วทีนี้ต้องคุมให้ไวกว่าเดิม เดี๋ยวนะนิ่งกว่าเดิมนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวไปปรับให้พร้อมกัน แต่อันนี้เป็นศูนย์เล็งใหญ่เหี้ย ยังไม่ได้ปรับเลย ทักถึงจอประจะถึงจอประเชาะถึงจอ ไม่มีใครสู้รบกับกูได้หรอก ไม่มีใครสู้รบกับกูได้หรอก ไม่มีใครสู้ได้ อย่าให้กูเล่นสไนเหี้ย จบ แพ้เหี้ยเอ้ย อืม ก็ขึ้นมาสิบเอ็ดคิว โอเคแล้วจังหวะนี้ผมก็ขอปรับ แต่ง สักเล็กน้อยเดี๋ยว ผมตัดคลิปแป๊บ โอเคตาที่สองได้เริ่มขึ้น ไปกันเลยพี่น้องชาวไทย นี่แหละเบอร์สามมากับผม ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เคยสนใจ ซึนามิบางซื่อ ได้ยินแต่ซาซึมิ หน้าไข่พระเจ้าจะตาย ชายหาดลงทุนเป็นเจ๋ง เพลงนี้ก็ไปฟังมาจากช่องชีวะนะครับมันก็ ไม่บอกไม่รู้ แต่เราจะเล่นเกมนะครับ โอเคเราอย่าเพิ่งออกไปให้ดูลาดลาวแล้วเมื่อเขาไม่เห็นแล้วก็เป่าขวยซะให้พังไปเลยเป่าขวยให้พังไปเลย โอ้โหดูมันเล่นสิโอ้ ทุกคนมาเร็วทางนี้เว้ยทางนี้ทางนี้ ทางนี้ไอ้เออไอ้เหี้ยตายยัง ไม่ตายทางนี้ ทางนี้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  โอ้โห ไม่โอ้โหจุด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  จุดชิเดอะไรดิสิเนี่ยยิงขู่ไปก่อนนะครับมันจะได้ไม่กล้าโผล่ควยออกมาแล้วก็ค่อยๆสไลด์เอานึกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้โหโดนแน่กูโดนลุมตายแน่ อย่าเพิ่งโผล่มานะพี่น้องนะตายเลย โดนบุกสามฐาน เออแล้วก็บุก ไป ดึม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 สกาเจ้าช่างดีดซะจริงๆเลย เลิกดีดได้ไหม เอาเอาเอาตายเลยกันทีเดียวทำไมแรงจังเลยวะ ซูมสิเว้ยหลบเหรอ เอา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  อีเหี้ย ยืดกันเลยทีเดียว บูมเทมสโกไมส์ไมส์ บูมเทเฟสสมาย เตรียมตัว one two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  three ดึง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 โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะกูบกแน่ทีเนี้ย อย่าให้บกมีหนาวขี้กันแน่นอน ยาสดากลาสนายานบลินตันโปกลังชีบึมกัสนายาเอ กีกันบ็อกซ์นายาน เวกันคีลืมปาลัมปัมปะ เฮียไม่ยืดจังเลยวะ ไอ้เฮียมันช้าขนาดนี้เนี่ย
The blue team is unstoppable.
ยังไม่ได้สักคิวเลย ขี้แตกกันนะ ขี้แตกนะ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร reload นะ reload เหรอ reload เหรอ reload เหรอ อย่าให้กูใช้เฮีย
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
ให้ดูให้ดอ ให้ดูให้ดาให้ดีให้หีให้หี ให้ดีให้ดูให้ดีให้ดูให้ดาบัวฮอฮอ ให้ดีให้ดูให้ดาแปะแปะแปะให้ดีให้ดูให้ดาแปะแปะแปะให้ดีให้ดูให้ดา เอาเราได้สไนก็ยิงจากตรงนี้แหละ ดึมบดดึมดึมบุมบดดึมบุมบุมบดดึมบุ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  บอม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  ดึงดึงตึงตึงตึงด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 ึง ตึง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  ดึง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  ดึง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  ดึง จัวสิดาคิตโตริเนเนสจีระ เจสุด โอมปังปังปังไม่ทันตั้งตัวสิน้องน้องบ่าวเฮ้ยน้องบ่าว น้องบ่าวตั้งตัวหรือยังไอ้เหี้ย จะพากแบบพี่บูมก็จะตายซะแล้วตึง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  ดึงดึงดึง นี่แสบ นี่แหละนี่แหละไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่เคยได้คิวเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยไม่เคยเลย เจ้าเป่าไข่ไปหนึ่งที กี่นาทีแล้ววันเนี่ยว่าจะเล่นต่อแต่ไม่เอานะครับเอาไปดูสักสองตาก็พอ อืมวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนทำไมมันยืดจังเลยว่ามันโปหรือเปล่าวะ ส้นตีนมันยืดนะท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมล่ะ หรือบั๊กอะไรสักอย่าง เอาเอาอะไรจากไหนเนาะ ผมว่าไม่ได้มาทางหน้าหรอกมันอยู่ตรงข้างๆใช่ไหม มันก็ไม่ได้บอกตำแหน่งเราเสมอไปนะครับ วิ่งนะวิ่งแล้วก็ตาย แพ้นะครับ เอาแล้วมาตีกูทำไม ก็ยังดีที่ตั้งสิบห้า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึง สามพันร้อย ล้าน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 ซับสไครต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่มารับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้จะทำอะไรดีสวัสดีครับ